ไหนอยู่ไหนนะม้าตัวเล็กอยู่ไหนนะไปหาม้าตัวเล็กเร็วเอานั่นไงพ่อเจอแล้ว
ไม่กัด
ไม่กัดใช่มันไม่กัดค่ะมันใจดี นี่ไงโอ้น่ารักจังเลยอะลูก ตัวเล็กเล็กดูสิม้าตัวเล็กเนาะ ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่จับได้เห็นไหมคะจับได้เก่งมาก
ไม่ตัวใหญ่เนาะ
หืม
เขาตัวนู้นมาตัวใหญ่
ใช่
พ่อ
ทำไมมันตัวเล็กจังเลยอ่ะ เรียกมันซิมานี่เร็ว มาหาลิศหน่อย
มาตัวใหญ่อยู่ที่นู้น มาดู
ไหนดูซิดูซิมันเป็นม้าแคระเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ม้าแคระเหมือนกันโอ้ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ เขาเอาอะไรให้มันกินล่ะไหนจับหน่อยซิโอ้ยน่ารักจังเลยเนาะ
จับตัวใหญ่ที่จับตัวใหญ่ที่ไปจับตัวใหญ่ที่
พ่อจับตัวใหญ่เสร็จแล้วนะรออลิจับตัวเล็กก่อนอลิดูเท้าด้วยค่ะ
ค่อยๆเดินนะ
จับ น้าตัวใหญ่เลย
อ๋อ นี่ไงนี่ไงดูป้าสิป้าจะให้อาหารม้าดูสิ
ไปให้อาหารม้ากัน
ไหนเอาอาหารให้ม้าหน่อยสิ
โอ้ยค่อยๆค่อยๆ
ดูมันดูมัน เอาให้ม้าค่ะ
กินไหมอ่ะ
โอ้ โอ้ม้าอร่อยเลยเนาะ
เลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปให้ในกรงด้วยเนาะสงสารมันนะคะ
หักให้ด้วยนะ
ให้ในกรงด้วยนะ
อลิสอ่ะ
เออจับม้าด้วย
จับมาอลิจับม้าใหม่เฮ้ยจับม้าใหม่
จับหัวม้าใหม่ลูกจับม้าใหม่อ่ะเอาให้มาค่ะ
เดี๋ยวไปแคบอะไรนี้ก็ได้เถอะ
ไม่อยาก
น่ารัก
น่ารักอืม
เอ้ยจับม้าสิจับม้าสิ
เอาให้อีก
เอาให้อีกค่ะ อืมเก่งมากอืม
ไป
เอ้ย
อ่ะตัวเอ็ดเเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเอาอีก ค่อยๆให้ อ่าไม่หิวลูกไม่หิว
ไอ้เด็กนี่นะขอ
นั่นไงไปให้ตัว
ไม่หิว
เลย
นู้นด้วยไปให้ในกรงนะตัวใหญ่ก็หิว
เอาไปให้ข้างในด้วยค่ะสงสารสงสารตัวใหญ่เอาไปให้ตัวใหญ่หน่อย
เท้าดูเท้า
มาไว้ให้ด้วย
ตามมาตามอลิสมา ตามมาตามอลิสมา มันตามอลิสมาแล้ว
ไหนเอาเอาให้ตัวใหญ่บ้างสิเอาที่ป้าให้ตัวใหญ่หน่อยสงสารตัวใหญ่เนาะ อืม
ตัวเล็กขอกิน
ตัวเล็กกินเยอะแล้วอ่ะตัวใหญ่ไม่ได้กินเลยโอ้จับด้วยจับด้วย
จับตัวใหญ่ด้วย
ไม่เคยแล้ว
เอาเอาเอาโดนชนแล้วโดนโดนไม้ชนแล้ว
ตัวนั้นขอกิน
ขอกินลูก
โดนไม้ชนแล้ว
ขอกินก้าลิ ลิมา
เอาให้ตัวไหนให้ตัวไหน ให้ตัวใหญ่แล้วให้ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวไปแบ่งตรงนู้นบ้างเนาะ
มีข้างในอีกนะ
อ่าไปแบ่งข้างในบ้างไปแบ่งข้างในบ้างอ๋อชนอันนี้แล้วม้าเล็กชนใหญ่เลย มันขอ
นะขอกิน
กินหน่อย
กินค่ะ
นะลูก ลูกให้
เอาไปให้ข้างในบ้างเร็วลูกสงสารข้างในอ่ะข้างในไม่ได้กินดูสิข้างในรอใหญ่เลยดูสิ
นู่นข้างในด้วย อ่ะให้สีขาวมารอนั่นลูกน่ะสีขาวเนี่ย
อืมสงสารมันเนาะ
เอาลูกอ่ะไงมันตามตูดแล้วลูกอ่ะ นี่ให้ตัวขาวลูกอ๋อมันรักนานไง
นักเลงมากเลยตัวเนี้ย
มันรักนานโหพอนะให้ตัวขาวลูกให้ตัวขาวให้ตัวนี้ลูกมานี่
มันเชื่องมากเลย
นี่นี่ตัวนี้นี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยค่ะ โอเค
อ่าอ่า
โอ้จับด้วย
อ่ะ
ไม่กลัวเลยอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
เอาอัน
ให้ตัวไหนให้ตัวนี้ไหม
ตัวอะไรก็ไม่กลัว
ให้ตัวนี้มั่งไหมแบ่ง แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินนะคะ
อ่ะลูกหัวด้วยจับมันยังจับยัง
โอเค อ่า อ่าตัวนี้มันตาม <laughs> เอาตัวนี้ ให้เอาให้เอาให้ตัวนี้อีกคำหนึ่ง ให้ตัวนี้อีกคำหนึ่งนะ ไปไปให้ข้างในมั่ง
ข้างในมีเยอะเหรอ
นี่เอาลูกอ่ะ
บ๊ายบาย
ไป
พอแล้วให้มันอีกข้ออีกครั้งหนึ่งบอกมัน
ไป
bye bye
บ๊ายบายให้ทีให้ทีหนึ่งลูก
เอาให้มันแล้ว bye bye มัน เอาให้อีกลูกอีกรอบหนึ่งลูก
ไปบ๊ายบายมาใหม่นะไป
อ่ะ bye bye ไปแล้วนะเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
ทิชชู่
นะ
นะ
เปียกไหมไหมเช็ดมือ เอายาวๆหน่อยให้กวางยาวๆหน่อย
ไปไหน
อ่ายาวๆอย่างนี้ตัวไหนก็ได้ค่ะค่ะอ่า
อันไหนก็ได้
เอาอันสั้นมาให้ป้า เอาที่เอาอันยาว
อันยาวๆอย่างนี้ค่ะให้กวางนะ
ให้เธอไหน
ให้ตัวเล็กสิให้ตัวเล็กสิให้ตัวเล็กสิตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ค่ะ
ให้ตัวไหนลูก
โอเค
นี่ตัวนี้ลูกตัวนี้มันเอาเขี้ยวมาแล้วเนี่ย อ่า
เอาอันยาวๆให้ลูก จะได้ไม่โดนปากมัน
กินไหม กินไหม
อืม
โอ้
อ่าตกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้ว อ่ะพอยัง ให้ตัวเล็กมั่งเอาตัวเล็กนี่
อ่ะ
ตัวเล็กนี่แย่งมันกินไม่ทัน
อ่าพอแล้วเนาะเดี๋ยวไปให้ข้างในอีกเนาะ
อ่าพอละไป ไปล้างมือก่อนไป อย่าเอามือไปปะไปปาดหน้าลูกล้างมือก่อน
เสร็จก็ต้องมาล้างมือ
เดี๋ยว
อ่ะเอากระดาษที่ก่อน นะ เห็นไหม
สีเขียวเห็นไหม
ตัว มีหกตัวเลยไม่ได้อาหารเนาะ
วันนี้
ไหน <laughs> มันบินด้วยใช่ไหม นี่ลูก นี่ ข้างล่างนี่
นี่เนี่ย เห็นไหม
โอ้ปากสวยจังเนาะ
มันไม่บินค่ะ
ปากสวยเอ้าลิงลูก
มันเหนียวมันพักอยู่
ลิศ
ดูสิอ๋อย น่ารักจังเลยลูกจับได้ไหมเนี่ยกัดไหมเนี่ย
ลิงกระรอก
กัดไหมเนี่ยเราอะ โอ
ยายมันเหมือนลิงเล้ยอะ
ย น่ารักจังเลย
นี่เนี่ยลิงเห็นไหม มันคือเหมือนอะไรลิงปะ ใช่ลิงปะ
ไง
ลิงอยู่ตรงโน้นเหรอคะแล้วนี่มันตัวอะไรอะ
โหล
แทมาริน ทามาริน
ตัวอะไรคะลูก
ทามารินใช่ปะ
ลิง อ๋ออันนี้ตัวน้อยน้อย
เห็นไหมคะ
เล็กเล็กดูชิ
เห็นไหม
จิ๋วเชีย
หน้าเหมือนหนูเลยอะ
ขนสีดำดูสิ
เหี่ยว
ลิงอะไรอะ
อ้าว
เหี่ยว
ฉี่เฉยเลย ฉี่โชว์ซะเลย นี่ตัวอะไรนี่กิ้งก่า
หนู น่ากลัว
ไหนอะไปไหนแล้วอะนู่นนี่ไอ้
สองตัว
อ่าเห็นไหม
กระจกลายพลอยใช่
อืม เช็ดกระจกหน่อยเนาะ
นี่ไงเต่า
นี่อันนี้ดูสิคะเต่า
เต่ากำลังกินผักอยู่ค่ะเห็นเต่ากินผักไหมคะ กำลังกินผักอยู่เต่ากินผักบุ้ง
เต่ากำลังกินข้าว
เห็นไหมคะยังกล้าเคี้ยวพังงาบพังงาบเลย
เอาไปจัดการหนูบ้านเราเนาะ
เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
อ๋อ
ไปเลี้ยงเป็นเพื่อนยายค่ะยายชอบเลี้ยง
มันเหมือนหนู
เจอคน
หนู
บ้านเหมือนกันนั่นน่ะ
เนี่ยวะ
เฮ้ยตัวนี้
เออนี่ นี่
อันนี้แฮมสเตอร์หรือเปล่าแกสบี้
เกสบี้
อันนี้หนูอะไรอะ
เด็กเด็กกูเด็กกู
เดกูอ๋อมันให้ยาเข้านี่
หนูบ้านเลย
เอาเข้าหั่นเลอะกว่าเตยเมื่อกี้ เต่ามาก
มาเที่ยวแล้ว
เอาเม็ดทานตะวันไหมเอาไหม
ต้องมาเที่ยวค่ะอร่อย
เอาเม็ดทานตะวันไหม
อ้าวเอา
เอา
เอา
เก่งมาก
กินไหมคะ กินไหม
นี่ไง
สวัสดี
อ๋อเก่งมาก
ขอบคุณยัง
สวัสดีค่ะอ๋อแกะได้ต่าง
แกะเปลือกได้
อ่า
หาก
ด้วย
มันเก่ง
นะเออ
อ่ะ
อยู่แล้วลูกน่ะ
เห็นไหมลูก
อ่ารีให้มันไหม
อลิให้ไหมคะ
ให้ถึงมาหน่อย
ให้ดีๆนะโอ้เก่งมาก
อ้า วเก่ง
อ่าไหนให้ใหม่สิ
อ่ะ
ขอบคุณเราด้วย
เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณยัง ขอบคุณครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ขอบคุณครับ
ตะกี้มาฮัลโหลใส่ตัว
ค่ะ
Thank you
ฮัลโหลนี่ลูกอ่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ลิสให้ป้อนด้วยลูก ลงมาทางนี้แล้วลงมา
อุ๊ยเหลือง
ลงมา
ทำใหม่ให้ใหม่ค่ะ
ลงมานี่แล้ว
โหยเห็นตีนแล้วนึกถึงยำตีนไก่เลยอะ
ลงมาแล้วโอ๊กลูกเอาให้ใหม่
<laughs>
เอาดีๆสิเธอ
คาบดีๆเอาเตี้ยๆหน่อย
อ้าวกัดนิ้วหนูแล้ว
มือน้องเรา
กัดนิ้วลูก
<laughs> เจ็บไหมคะ
ลงมาข้างล่างแล้ว
เจ็บ
โอ้เจ็บด้วยเหรอ มาเดี๋ยวพ่อให้มันเอง
ข้างล่างลูกอ่ะ
เดี๋ยวพ่อให้มันเองหนูไม่ต้องให้ละมันไม่เก่งเนาะ
มันหยิบไม่ถูกมันเห็นมืออลิสเป็นเม็ดทานตะวัน
มันไม่เก่งเนาะนี่ไง มันแก่แล้วมั้งตัวเนี้ย
มาลงมาลูก
เนาะมันไม่แม่นเลย
<laughs> มันเห็นมืออลิสเป็นเม็ดทานตะวัน
มาพ่อให้พ่อให้
ไม่พ่ออุ้ม
อ่ะ
ตัวแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวยายเปิดให้ก่อน
เดินช้าๆค่ะ ระวังนะ
เอามาทางนี้
ถอยถอยถอย
มาทางนี้ลูกไป
อืมคึกคักมากเลยอะเห็นนกเนี่ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวอุ้ย ค่อยๆละครโอโยนี่ใช่ไหมไปหลุมเดือน
เออใช่ใช่ ค่ะ
ของ
ใช่
แปลนเครื่องจักรให้เสร็จก่อนนะคะ
นกหลับค่ะ นกหลับอยู่ ใช่ไหมคะ
แม่ดูไหนอยากดูไหม
ค่ะ นกหลับอยู่
แม่ดูไหนไม่อยาก เอาดูแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
แม่อยากต่อ ตัวมา
เนี่ย
แม่ดู
เออ
อยากดูไหม ไม่อยากดูอยากดู
อืม
ไม่อยากกินหลับอยู่
ข้าว กี่ไว้เดี๋ยวมันมากิน
เอ๊ะ เห็นไหมมันมาหาป้าแล้วดูสิลูก
ดิให้ไหมลูกดิให้กินดิ
นี่มันมาหาป้าแล้ว
ค่อยๆนะลูกอ่าอ่ารีบป้อนให้ด้วย
มันกำลังแกะอยู่ค่ะมันกำลังแกะอยู่ค่ะค่อยๆให้ทีละเม็ด
นั่น
รีบป้อนให้ลูก เก่ง
มันกำลังแกะอยู่ค่ะค่อยๆให้มันกินทีละเม็ด
ให้กินทีละเม็ดลูก
อ่าหมดแล้วเอาใหม่
เอาใหม่
หมดแล้วเอาใหม่
อ่า เก่งนะ
<laughs>
เก่งลูกอ่ะ
มันคง
อีกไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิเธอโอ้ย
อ้าวเกาะหัวป้าเลยด้วยสิ
ใส่หัวเลยขี้ใส่หัวเลย
<laughs> เกาะหัวป้าเลย
ขี้ใส่หัวเลย
อันนี้เธออ่านมาแล้ว
<laughs> จับอลิสไหม
อันนี้น่าจะนกเหมือนไอ้ป่องเนาะ
ใช่
โดของพี่ป๋องอลิสอยู่บนหัวป้า
อลิสป้อนบนหัวป้าลูก
ให้ตัวบนหัวป้าหน่อย
นี่นี่นี่
กำลังแกะลูกอ่า
เดี๋ยวพ่ออยู่
เออ
อ่ะเธอมานี่มา มาเร็ว
อย่าขี้บนหัวฉันนะยะ
มานี่เร็วมา
ขี้ไปเละเละเลยเดี๋ยวบอกก่อน
มานี่มา ไปตรงละ
ไปแล้ว
นี่เดี๋ยวก็ค่อยๆกินทีละเม็ด หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดยังคะ หมดแล้ว
ไหม
อันนี้ให้มันหน่อย เดี๋ยวมันกินทีละเม็ดเดี๋ยว
มามามาเอามันเอาขึ้นไปกินข้างบน
นี่มันกินนกบอลเลย
ดุเนาะ
เหมือนนกลุงป่องไหมมันไม่เหมือนนกลุงป่องใช่ไหมนกนกลุงป่องหนูลูบหัวมันได้ใช่
ไปจับหัวมัน
แม่นเลยนะเนี่ยเนาะเหมือนเป๊ะเลยเนาะ
ไหม
อ่ะอธิยายนี่อธิยายนี่
หมดยังมันแก่แล้วค่ะ
จับหน่อยสิเธอ
อ่ะลูกอธิยายนี่
จับหน่อย
นี่นี่อะเม็ดเนี่ยแก่แล้วเออ
อ่ะ
ทำไมตัวอื่นไม่เห็นมาเลยอะลูก
อลิสมาหาแม่จ๋าก่อนค่ะ ลิจ๋า
โอ้มาแล้ว
อ้าวย้ายแล้วไปแล้วไปแล้วเปลี่ยนที่แล้ว
ลิจ๋า นกอาบน้ำ เดี๋ยวลูกมันแกะอยู่ เอาลูกอ่ะ
อ้าวกินได้ <laughs>
เอาไหม
หนูชอบไหมแบบนี้หนูชอบมากกว่าใช่ไหม แม่ว่าสนุกกว่าสวนสัตว์เชียงใหม่อีก
เออแล้วก็เศษทิ้งบนหัวคนอื่น
หมดยังลูกในถุงเอาในถุงนี่เอาหมดแล้ว โอ้ไปแล้วลูกมันอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้วค่ะ
จะถึง
ให้พ่อก็ <laughs> เอาหัวพ่ออีก
ที่จะบาดดู
ฮะ
ที่จะเด็ก
มันแกะเปียกอยู่
อาบาดลูกกา
ฮะ
ที่จะไป
มันแกะเปียกอยู่ โอ้อ๋อไอ้ใส่หัวปอน <laughs> ใส่หัวปอน
ขอบคุณค่ะเก่งมากเลยว้าว
โอ้ เอาเอา มันยังไม่หมดเลยลูกยังไม่หมดเลย
โอ้เก่งมาก
หัวพ่อเปื้อนใช่ไหม
อ่าไปแล้วอ่า
อ๋อไปแล้ว ไปหาป้าฝนอีกแล้วเอาไม่ตกอะลูก
พ่อหล่นค่ะ
สองตัวเลย นี่ดูซิมันมาเล่นน้ำหรือเปล่าคะอ๋อมันมีอาหารอยู่ตรงนี้ เขาเอาอาหารให้มันตรงนี้เนาะ
ให้หายมันก่อน
อ่าอ่ะอ่าอ่าเร็วลูกนี่อ่ะ
มันลงมาข้างล่างเยอะเลยลูกนู่นน่ะ
น่ะดูซิไปหาแม่แล้วดูซิไปให้ที่แม่เร็วนั่นไงตัวข้างล่างนั่นไง
มีสองตัวแล้ว
นี่เห็นไหมมาหาแม่สองตัวแล้วค่ะรีบให้ตรงนี้สินี่ที่แม่นี่ ไปบังเลนป้าเลย
แล้วมันจุ๊บจุ๊บกันด้วย
ว้าแบตจะหมดผมละ ในนี้ได้
นะลูกนี่ที่ยายนี่
มันจะเอ้ย
อ่า มันขึ้นไปกินข้าวโพดแล้วอ่า เนี่ยเยอะแยะเลยนั่นขึ้นไปเหมือนกันหมดเลยไปไปให้มันตรงโน้นไป ให้มันตรงโน้นแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค
อ่าอลิชอบไหมคะ
ชอบ
สนุกไหมเอ่ย
ดู
โอ้คราวหน้ามาอีกเนาะ โอเคไหม
ค่ะ
<laughs> ไหนเราไปดูสิงโตกันดีกว่า นั่นไง
เหนื่อยเหรอ
นั่นไงคะ นี่อ่ะสิงโต
เหนื่อยเหรอ
หืม
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหนื่อยเหรอ
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ไหนนี่ตัวอะไรคะ
ไลออน
สิงโต
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่สิงโตไหมอะไรละเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรคะ แรคคูนเผือก โอ้ พ่อเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละลูก
แรคคูนมันหลับอยู่ลูกมันเจ็บคอเห็นไหม
มันนอนอยู่เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันนอนอยู่เห็นไหมนี่ นี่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  หัวมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ อ๋อ หัวมันอยู่นี่ไง ข้างหน้านี่ไง
เนี่ยดูเท้ามันดิ จ้า
ไงคะ
นกเต็มเลย กรงนกทั้งนั้นเลยเนาะ
บ้านมันค่ะบ้านมัน
อ่าค่ะใช่ บ้านนกใช่ไหมคะ
มันนอนมัน
อ้าว
มัน
ไหนดูซิมันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกด้วยอะลูก มันออกมาได้ยังไงวะเนี่ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ้าว แล้วตัวนี้มาจากไหนอะ ทำไมไม่อยู่ในกรงเราเธอ อ้าว ไปหนูแล้ว สวัสดีจ้า อยากกินข้าวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราเอามาให้นะ อย่าโดนน้ำลายมันนะคะ
ลูกอ่ะ
เอายาวๆนะ โอเค เก่งมาก
พอยังให้ไหมพอยังให้ไหม
อ่ะไปให้ตัวอื่นบ้างไหมคะ
ให้ตัวอื่นพอละเหลืออีกสองอันนะ เดี๋ยวให้หมูหมูแค่หรือว่าเดินน้ำนี่ไปทีเดียว
นู่นมีตรงนู้นอีก มันเอาที่ตักนะคะ
เอาตรงไหน
กินไหม กินแครอทไหม
เย้
อ่า
อ้าว ตัวนี้งงเลยได้กินอันเดียว
นิดเดียวแบ่งกัน อ่าตัวนี้เรียบร้อยดี ให้อีกสิลูกให้อีก
จับหน่อยได้ไหมล่ะ
จะไหนดี
ตัวไหนอีกไงตัวนั้นน่ะลูกนู่นนะ
ให้มันค่ะ มันยื่นลิ้นมาละ นั่นเฮ้ยต้องเช็ดมือด้วยนะ
อันมีตัวข้างหลังอ่ะ
อ้าวทีนี้มากินอีกแล้ว ไง
ดูหนูด้วยนี่ เป็นตัวอะไรนะ ไม่รู้จักมัน มันเหมือนหนูไหม
หนูยักษ์ไง
หนู
ไหนลีดี bye bye ก่อนค่ะ bye bye ยีราฟก่อน
บ๊ายบายสิ
โอเค